อยากให้รู้ว่าเธอดีต่อใจ บอกให้รู้ว่าเธอดีต่อใจ เธอน่ารักเกินไป ดีต่อใจ รู้บ้างไหม อยากให้รู้ว่าเธอดีต่อใจ บอกให้รู้ว่าเธอดีต่อใจ
สู้สู้เฮ้ย ยอดเลย เย้
Baby shark จืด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  baby shark เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยพร้อมนะ baby shark จืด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  baby shark Baby shark จืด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  จืดจืด baby shark
ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง KateAndAngie TV นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง KateAndAngie TV นะคะ